สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมีเมนูผัดหอยขมนะคะท่านผู้ชม เมนูใหม่ๆ แปลกๆสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบทานหอยก็มาดูกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องของเราก็จะมีเมนูผัดหอยขมนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบทานหอยนะคะ หอยนี้ก็จะทำกับข้าวได้หลายอย่างเช่นกันนะคะท่านผู้ชมสามารถมาแกงอ่อมก็ได้ หรือจะเป็นผัดกะเพราก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะล้างหอยทำความสะอาดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เราก็จะไปสับตูดอย่างนี้นะคะ ส่วนเครื่องปรุงนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะท่านผู้ชมก็จะมีพริกสด กระเทียม พริกเผา แล้วก็ ซอสหอยรสดี ผักก็จะใส่ที่หัวระพานะคะ วิธีขั้นตอนการผัดเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนก็เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะท่านผู้ชม ที่ น้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ต่อจากนั้นก็ใส่พริกหั่นลงไปเลยนะคะ ถ้าไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็จะมาคั่วให้ กระเทียมนี้หอมเหลืองกันก่อนนะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดชอบทานหอยขมไม่รู้ว่าจะทำอะไรทานก็ลองมาดูสูตรนี้ดูนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เรา ผัดพริกกับกระเทียม เหลืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ซอสหอยลงไปเลยนะคะ ประมาณ2 ทัพพีนะคะ ตามด้วยพริกเผา รสดีนะคะท่านผู้ชม ก็มาคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ นำหอยใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำหอยก็จะออกมาเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาไว้ประมาณสัก5 นาทีนะคะท่านผู้ชม เราก็มาเปิดดูนะคะท่านผู้ชมประมาณ5 นาทีหรือ10 นาทีนะคะ นี่ค่ะ ก็มาใส่ผักกันลงไปนะคะ หอมมากเลยค่ะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็ลองไปทำทานดูนะคะ ผัดหอยขมนะคะท่านผู้ชมรสชาติก็จะอร่อยเหมือนผัดหอยลายเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณการรับชมรับฟังทุกท่านนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ